พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Hero Quest เกมมือถือแนว Tower Defense หรือว่าตั้งป้อมมาให้ศัตรูมาถล่มฐานทัพของเรานั่นเองครับผม โดยเกมนี้เนี่ยจะมีความเป็น roguelite อยู่หน่อยๆนะครับในเรื่องของ skill นั่นเองครับ skill เขาจะสุ่มๆมาให้เราเลือกในแต่ละรอบทำให้การเล่นเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างกันไปได้ และเกมนี้ก็ยังรองรับภาษาไทยอีกด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถไปเปลี่ยนได้ที่ตั้งค่าเลยครับผม โอเค ทีนี้มาดูวิธีการเล่นของจริงเลยก็แล้วกันครับ แนะนำมาถึงเนี่ยไปรับรางวัล idle ก่อนอยู่ตรงนี้นะนี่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 นั่นแหละครับก็ช่วงแรกเขาจะผลิตให้เราได้ สอง ชั่วโมงนะต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆมันจะผลิตให้เราได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่ามันจะมี cooldown เหมือนกับ หนึ่ง ชั่วโมงจะกดรับได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แวะมาดูด้วยกันแล้วกันเนาะ ส่วนของการต่อสู้นะครับก็ได้เกริ่นนำไปแล้วว่าเป็นแนว Tower Defense ใช่ไหมครับอ่านั่นแหละก็มีศัตรูบุกมาเรื่อยๆครับเราจะมี skill มาให้เราเลือกใช้เบื้องต้นนะครับก็สามารถใช้ได้เลยครับผมถ้าเกิดใช้แล้วมันจะหายไปนะเห็นเลขหนึ่งใช่ป่ะมันจะมีการเก็บไว้ให้นะครับแต่ถ้าเรามีท่าเดิมอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราเลือกท่าเดิมไปเลเวลมันจะสูงขึ้นนะครับแล้วมันก็จะใช้ได้สองครั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกว่าเราชอบท่าไหนเราอาจจะเก็บท่านั้นไว้เยอะๆแต่อย่าเลือกท่าเดิมเยอะๆนะครับถึงแม้เลเวลจะสูงขึ้นแต่มันมี cooldown บางจังหวะเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้เราก็ตายเหมือนกันนะครับ โอเคนี้สาด skill พิษไป สาดตรงนี้บ้างครับเออ โอเคเออเอาอันไหนดี Black Hole แล้วกันผมชอบ Black Hole มันดูดได้ค่อนข้างดี โอเคจบแล้วเห็นไหมครับใช้เวลาเล่นต่อด่านไม่นานนะครับก็ตะลุยผ่านด่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักด่านสองด่านแล้วกัน คือเกมเนี้ยเวทมันมีเยอะมากเป็น สิบ สิบเวทเลยไงเพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาให้ดีครับว่าเราจะเอาเวทไหนไปใช้ในกรณีไหนส่วนตัวที่ผมชอบนะจะเป็น Phoenix นะแต่ว่ายังไม่เห็นนะครับแล้วก็บ่อพิษแล้วก็ไฟม้วนๆอันเนี้ยค่อนข้างชอบส่วนพวกหินอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าอาณาเขตมันมันมันไม่กว้างอ่ะส่วนอันนี้ซูเปอร์โนวาก็กดใช้ได้เลยมันจะทำให้พวกเราโจมตีเร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับ เอ่อเอาอันนี้ต่อแล้วกันเป็นไฟม้วนๆครับผม อ่ะวางพิษด้านบน อ่ะไฟม้วนๆยังไม่ทันได้ใช้เลยมั้งเนี่ยนี่ไง Black Hole มาแล้วเอ้าเวรกรรมยังไม่ทันได้ใช้เลยศัตรูตายก่อนอย่างเงี้ย ด่านแรกๆมันจะเล่นง่ายๆแบบนี้นี่นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปเล่นแบบกิจกรรมนะโอ้โหคนละเรื่องเลยครับผมมันให้ตีบอสห้านาทีผมเอาไม่ลงอ่ะห้านาทีคือแบบโหดมากจริงๆอ่ะก็แล้วแต่ของของเราด้วยอ่ะเนาะ มาดูด่านนี้กันบ้างครับเฮ้ยถ้าไฟนี่ผมก็ชอบ ไฟ arrow ครับ มันแรงมากเลยนะเนี่ยมันจะลงลงปุ๊บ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 แบบเนี้ย ก็เอาไปใช้ตอนที่ศัตรูมันมาถึงบริเวณป้อมของเราแล้วก็ได้ หินท่านี้ไม่ค่อยชอบเลยแต่ว่ามันทำให้ stun ได้เหมือนกันนะ นี่ไง Phoenix ใช้ดูเลย Phoenix นี่โดนทั้งจอครับผมโคตรแรง ถ้าเกิดเราลุยด่านต่อไปไม่ไหวอ่ะเราสามารถลงด่านเดิมได้นะครับคือมันจะมีบอกอยู่ว่ามีโอกาส drop item อะไรอ่ะบางทีเราต้องหาของก่อนที่จะไปลุยต่อด้วยนะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆก็จะมีตรงนี้นะครับ Dungeon นะครับก็คือ dungeon แหละที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าห้านาทีผมเอามันไม่ลงอ่ะก็ลองไปเล่นกันดูเองแล้วกันครับมันเป็น dungeon ประจำวันเนาะวันหนึ่งลงได้สามครั้งครับได้ตังค์ค่อนข้างเยอะ อีกส่วนหนึ่งคือ challenge นะครับพวกนี้ก็จะมีบอสให้สู้เหมือนกันครับแต่ว่าจะไม่ตึงเท่า dungeon เมื่อกี้อ่ะลองเลยก็แล้วกัน ในด่านบอสเนี่ยปกติแล้วมันก็จะมีบอสอยู่ตัวเดียวเลยนะครับแล้วเนื่องจากว่าเราไม่สามารถอัพเลเวลได้ใช่ไหมครับมันก็จะมีแค่ skill โผล่ขึ้นมาให้เราเลยสี่ท่านะครับซึ่ง skill พวกนี้เนี่ยมันจะมี cooldown และไม่หายไปด้วยนะจะไม่เหมือนกับเนื้อเรื่องหลักนะครับเวลาสู้กับบอสเห็นไหมอันเนี้ยจะง่ายกว่า dungeon ประจำวันเยอะเลย พอเราผ่านด่านแรกแล้วนะครับมันสามารถที่จะเลื่อนระดับไปที่ด่านสองได้ด้วยครับของก็จะ drop มากขึ้นอารมณ์ประมาณไต่หอคอยนั่นแหละแต่ว่าเป็นบอส โอเคส่วนต่อมาก็คือเรื่องการเพิ่มความเก่งให้ตัวละครก็แนะนำเลยครับไปเปิดกาชาปองก่อนครับผมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเขาแจกไม่ค่อยเยอะนะครับผมเปิดไปได้แค่สองรอบเท่านั้นเองนะครับก็นี่เป็นรอบที่สามของผมเปิดเลยก็แล้วกันมาดูดิ ได้ใครเอ่ย เฮ้ยสีทองปะเนี่ยโอ้โหตกใจหมดเลยฮะก็สามดาวก็ยังดีครับหลังจากนั้นก็ให้มาที่คำสั่งฮีโร่นะครับคือเกมนี้เราเอาตัวละครลงไปสู้ได้ทั้งหมดห้าตัวละครด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีตัวดีๆก็อย่าลืมมาใส่ด้วยกันแล้วกันเนาะและอีกอย่างหนึ่งเลยคือแต่ละตัวละครเราสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์ได้นะครับแบบอัตโนมัติกด auto equip เลยเห็นไหมมันก็จะมีการตีบวกการอัพดาวด้วยแต่ว่าผมไม่มีวัตถุดิบอ่ะก็เอาไว้ก่อนกันแล้วกันเนาะหาวัตถุดิบได้ค่อยมาอัปเกรดซึ่งตัวเนี้ยเป็นหนึ่งดาวก็จริงแต่ว่ามันเป็นตัวละครหลักครับมาดูตัวสองดาวนี่ คนละเรื่องเลยสองดาวน่าจะดีกว่าแต่แต่ไม่ใช่ครับพระเอกเก่งกว่าครับเป็นตัวละครหลักเนาะส่วนการตีบวกอุปกรณ์นะครับก็จะใช้ไอเทมอื่นๆที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบนั่นเองครับ ส่วนต่อมาจะเป็นระบบ skill นะครับ skill เนี่ยสามารถเรียนรู้ใหม่ได้ถ้าเกิดว่าเรามีตังค์มากพอแค่นั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีฮีโร่อยู่ด้วยเนี่ยมันจะทำให้ฮีโร่ของเราเนี่ยมีพลังโจมตีมากขึ้นสองเท่าเลยนะก็คือ Attack คูณสองเลยครับแล้วก็ cooldown สิบวินาทีในขณะที่เราใช้ skill นั้นๆเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดจะเรียน skill อะไรเนี่ยก็ดูด้วยว่าเรามีตัวละครนั้นอยู่ด้วยไหมมันจะได้ได้เปรียบอย่างเช่นอันนี้ผมมีคนนี้พอดีเห็นไหมครับไอ้ท่าไฟม้วนนี่แหละผมชอบก็จะเพิ่มพลังโจมตี Attack สองเท่าเหมือนกันครับแต่ว่าแปดวินาที นอกจากบวกความสามารถของฮีโร่แล้วนะครับฮีโร่เนี่ยมันก็ยังบวกความสามารถให้ skill เหมือนกันนะอย่างเช่นคนเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับอันนี้เขาบอกว่าจะทำให้ท่าเนี่ยแรงขึ้นกว่าเดิมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและฮีโร่เนี่ยก็จะมีความสามารถแฝงเลยนะอย่างเช่นคนนี้คือสามารถที่จะเจาะเกราะได้นะครับคิดเป็นความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมและอีกอันหนึ่งก็คือทำให้ฮีโร่ทุกคนเนี่ยพลังโจมตีขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวละครที่เทพที่สุดในเกมตอนนี้กันบ้างครับคือมีคนเดียวเลยที่เป็นหกดาวเขาอาจจะไม่เทพก็ได้นะแต่ดาวสูงที่สุดนะครับก็จะไปบวกความสามารถท่าสายฟ้านี้สายฟ้านี้คือเป็นสายฟ้าฟาดเป็นแนวตั้งเลยครับผมก็อาณาเขตค่อนข้างไกลส่วนอันที่สองครับเขาบอกว่าทุกๆหนึ่งวินาทีครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด cooldown ของ skill หนึ่งวินาทีโอ้โหอันนี้โกงมากๆส่วนอีกอันนึงคือท่าแสงทั้งหมดจะโจมตีแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและ skill เหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับเห็นไหมก็ใช้ตังค์เล็กน้อยก็อย่างที่บอกแหละเรามีฮีโร่ตัวไหนใช้บ่อยๆอ่ะเราค่อยไปเรียนรู้หรือว่าไปอัปเกรด หลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้เนี่ยนะครับ ส่วนพวกของฟงของฟรีก็ลองไปหาหาดูกันแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละเกมนี้เขาอาจจะไม่ค่อยได้แจกอะไรเยอะนะครับผม ส่วน setting หรือการตั้งค่าก็อยู่ด้านขวาบนนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เอ่อ มีแค่ภาษานะครับ ซึ่งมันมีภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ป่ะ ผมอัดไปก่อนไง มันเออขี้เกียจแก้นะ ก็ตามนั้น ส่วนอันต่อมาก็คือคูปอง ใครมี item code ก็แวะเวียนมาบอกกันได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงเลยคือการเซฟ ไอ ดี นั่นเองครับ คือเกมนี้มันไม่ได้บังคับล็อกอินถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็สามารถมาล็อกอินผ่านทาง Google อะไรที่นี่ได้เลยนะครับและถ้าเกิดเราจะย้ายเครื่องจริงๆอ่ะ อย่าลืมกดเซฟด้วยนะ เซฟให้มันเป็นข้อมูลล่าสุดอยู่ในคลาวด์ก่อน พอเราโหลดไปเล่นอีกเครื่องนึงก็ Connect Account เดิมนั่นแหละครับ ถ้าเกิด ไอ ดี มันแบบมีปัญหาหรืออะไรเงี้ย ลองกดโหลด Data ดูในเครื่องใหม่นะครับ ก็น่าจะช่วยได้แต่ถ้าเกิดยังมีปัญหาอีกก็แนะนำให้ติดต่อผู้พัฒนาเกมโดยตรงได้เลยครับ